ไปแย่ไข่มดแดง มายาวมาก
ยาวมาก
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปหน้า
ไปนาไปทำอะไร
ไปไปไปใส่กระบอก
ไป ไปแย่ไข่มดแดง ไปเกี่ยมเขาลอกเขาแลกันแล้ว นี่เอ็มใจอยู่ด้วยโอ้
ทางทุรักทุเลมาก
นี่เรากำลังเดินทางออกจากบ้าน เพื่อไปยังต้นไข่มดแดงต้นนั้น ไปมาปะเนาะ ไปเลยนะไปโต
มันมีอยู่บ่ ใครมัน
ก็โหมาแววบอก
ไม่ไหนนะ
เอาเขาล้อมรั้วมาแล้ว
นี่
อันนี้ปลูกมัน
โอ้ยบ่อน้ำใหญ่วะ โอ้ยบ่อน้ำใหญ่ขึ้นวะ
เล่นไม่ได้นะคะ มีขี้มีขี้ มีขี้เป็ดเต็มเลยค่ะ
มันลึกนะ
ไว้บ่ได้
ต้นไหนต่อยไปได้ไปข้างล่างมันนะ ไม่ต่อยได้
ถึงสถานที่แล้ว
เราจะมาเล่นน้ำกันแล้วก็ไปแจกไข่มดแดงกัน
ไม่ใช่แล้วไงไข่มดแดงก่อนซิ
เฮ้ยมีกับแกอยู่นี่โตยังไงแล้ว
ใส่วะใส่หางมันนะเอ๊ะได้หางมันนะ
บ่มี อยู่มาหน้าบอกเคย บอกมองอย่างไรเลย อยู่ต้นนี้หรือเปล่า พี่บิ๊กอยู่ต้นนี้หรือเปล่า
นี่
นี่นะ ตรงกลางเลย ใช่ไหมนะ นะกลมๆเลยนะ
ว่าเราจะแย่จังไหนใดวะ
งั้นของนี้
ไม่
เธออ่านภาษาจีนออกไหมอ่ะ
ไม่ออก
ฮะ
ไม่ออก
ทำไมอ่านไม่ออก อ๋อ
ใส่ล่ะ โอ้พุ่นนะ นี่
อะไรอ่ะ
เขาสร้างมาอยู่สูงเถอะสู
<laughs>
โอ้ยบ่ได้ดอก บ่ได้กินดอกมันนะ
เฮ้ยนะ อันใกล้ๆมันเห็นอยู่
เออ แล้วก็ไม่มีด้วย
แล้วก็
ไม่ได้กินดอก
หมดสิ้นปัญหาเพราะไม่มีอะไรแย่
อืม ไม่ได้เฮ็ดอีหยังเลยบัดนี้ โทรหาพญารอดแล้วติ
ไม่ไม่มีตังค์จะ ตายเลย
ว้า หาก่อนหาของก่อน
เราจะไปตาม
เนี่ยเราเคยเฮ็ดไห้อยู่ อ๋อนี่แพ้
ไหนอะ
ของซอยเขาอยู่ใส่บัดนี้
ตาม ได้แล้ว
ประมาณ เฮ้ยลอยไปใส่วะ
นี่ไงแห
แม่แม่เขาเฮ็ดไปไห้อยู่เนี่ย
คิว
แต่ว่ามีของตักน้ำสิ
เอ้ยมันก็เฮ็ดได้ทั้งสองอันนั่นละห่วย
แม่น เนี่ย
เนี่ย คนอ้วน
มันสอยยังไงแล้วมันไม่มีตัวเกี่ยว เหี้ย
เอ้ย
ใส่ล่ะม่วงนะ
มันอยู่ริมนอก ต้องเดิน
เดี๋ยวมานะ
เออ
ถั่วอะไรไม่รู้ เราก็มาต่อยใส่มะม่วงกันนะ ไปหาสองคนนั่นกัน ซึ่งเขาเป็นน้าอาของเรา
แต่ว่า หาไม้กันหาไม้กัน นี่เราเคยมีไม้ใหญ่ให้อยู่นะ
เออก็เคยมี
ไม้ยาวอ่ะแต่ว่าเราเอาไปไว้ใส่วะ
เราจะมุดไป เราจะมุดไปทางไงวะ เฮ้ยตก
อะไรอ่ะ
มันทำจะมุดตรงนี้
เขาไปไหนกัน ไปดู เขา
มาไป มาป้อน
โอ้ เป็ดลอยน้ำครับ
ไก่เพียบเลย ห้าลูกเลย
หืมต่อยปะ
แพ้แพ้มีที่คุณได้ไปเอายังไงมาตัดไม่ได้ เราจะ
เอาต่อยเอาเด้นี่เอา
เนี่ยตรงนี้เพียบเลยอ่ะ
แม่เคยต่อยเหรอดิ
มีไม่มีมีตะกร้อปะล่ะ
แม่อยู่นี่
เนี่ย
ไหน ไปดูอีกคนนึง ไหนอะ มีเหรอ เห็นแล้วเหรอ ไปดูเขาก่อน เฮ้ยงัวเด้อ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู เขาเขาเห็นแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูเขา
มันเหม็นนะแก
ไหน โอ้ยไหนก็มาอีหลีเนาะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว มายาวมาก
ยาวมาก
ใช่
ไปตาม ก็ท่อมเล็กๆนะไม่มีใครอยู่เลย นี่หน้า บาย ฉันจะเป็นวิเศษ
ยังเส้นแบบนี้ว่ามันแท้ แข่งบ่
อย่างที่มันบ่แห้ง
แพ้เมย เล่นไม่ได้หรอกล่ะขี้ขี้ตมแท้ มันคือขี้ขี้ตมแท้นาง มันเล่นไม่ได้ดอกไปเล่นบ้านดีกว่า โอ้ย มันเล่นไม่ได้ดอก ป่วย
อ๋อปกติน้ำมันนี่แหละมันแห้ง
เออมันแรงนะสู ปากขอนเต
มีปลาตัวใหญ่อยู่ในเนี่ย
นี่ไงเนี่ย
มีดิ
เนี่ยเนี่ยลูกพักอ่ะ
ไม่ใช่มันผมบ่ลงละเด้
ลงเล่นโอ้ยป่ามันบ่ตอดดอก
อ๋อ
นะมันว่ามันจระเข้ ทางไหนท้ออย่าง
เราอยากกินอะไรเราก็มีกินนี่ถ้ากลับไปมันต้องเดินอีกไกลเลยเนี่ยไปไกลอย่าไปกินน้ำ อยู่บ้านเดินแป๊บเดียวเราก็กินน้ำไปละ ไปกินน้ำที่บ้านไป
หน้าป่าก็ เขียดโน่
ไป
เราเก็บโปรเจกต์นี้ไว้ก่อน
เก็บไว้กันเก็บไว้กัน
เฮ้ยนี่ผักกระเดา
เอาเอาเด็ดไป
เป็นอย่าง
เก็บไปเลย
ด่าปะวะ
เก็บเลยไม่เป็นหยังกินได้
ก็ของเขา
ผักกระเดาของเฮา
บอกแพมอนุญาตให้เก็บนะ
ยอดสวยไหม
สวย จะฟาดไฟ
เออ
คนไม่ผีใส่
ปะ
ไปย่างอ้อมไปทางมูลไป
บอสคือไก่ใช่ไหม
บกไก่ทอกันระยะทางนะจิมาไก่อหย่าง
โอ้ไม่บอกภาคแล้วใช่ไหม
อืม เออใช่ธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเราแล้วเรากลับไปเล่นน้ำที่บ้านกัน สรุปวันนี้เราได้ เราได้มดแดงไหม
ไม่ถ้าฝนตกกันน้ำมันจะอยู่ตรงนี้
เธอ เธอ
นี่มันต้นอะไรวะ
เธอสรุปวันนี้เราได้มดแดงไหม
ไม่ได้
<laughs> ทำไมถึงไม่ได้
เราไม่มีอะไรนะคะเรียกอะไร
เราไม่มีของเราไม่มีของแหง่มัน
นั่งไง
บางแดงแห่งคักได้นิน
นั่นแค่พ่อมันนะนะนะ
บอแมน
มัน
เพราะเนี่ยรอดอยู่บ้านซุ้มนี้มันไปเห็นเด้อ
มองนี่แห่งคัก
ซุ้มนี้มันจะถามแล้วว่าว่าไปตีแล้วบอกว่าบอหลานเราสิมาเราเราเลยบ่มา <laughs> กินกันง่ายๆใช่ปะ
กดรวมให้ด้วยนะ
ได้สรุปวันนี้ก็คือ อดเราไม่ได้กินไข่มดแดง
ค่ะ
<laughs> แต่เราได้อะไรนะ
ได้ผักกระถิน
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ผักผักสะเดา แล้วก็อีหยังที่ต้อยอยู่อ่ะ
มะม่วง
อย่าอย่าอย่ามะม่วง ได้แค่นั้นแหละ ไป จบทริป
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ที่บอกจบปุ๊บผมสรุปอีกแล้ว
บ๊ายบาย